สวัสดีค่ะ กนกวรรณ ว่องวิทยาค่ะ เป็นนักลงทุนอิสระและนักเขียน ผลงานที่ผ่านมาคือซีรีส์หนังสือ ForexWar เล่มหนึ่งถึงเล่มสามค่ะ คอร์สนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกท่านเลยค่ะ ที่อยากเริ่มต้นวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วิเคราะห์ตีความไม่ถูก ไม่รู้จะไปหาข้อมูลที่ใช่ได้จากที่ไหน คอร์สนี้เราบอกหมดแบบไม่มีกั๊กค่ะ ช่วยวิเคราะห์ตีความตัวเลขเศรษฐกิจของคู่เงินที่คุณสนใจ และยังช่วยให้คุณสามารถคาดการณ์ได้ว่าสกุลเงินที่คุณสนใจมันจะมีทิศทางอ่อนค่าหรือแข็งค่าในอนาคต โดยใช้เวลาในการวิเคราะห์ไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ เราคัดสรรเนื้อหามาแบบเน้นๆ ไม่พรรณนายืดยาว ไม่เว่นเว้อ บอกในสิ่งที่คุณต้องรู้ ควรรู้ แล้วคุณนำความรู้ไปต่อยอดประยุกต์ใช้กับสไตล์การเทรดของคุณได้ทันที วิเคราะห์ตีความนโยบายการเงินที่ว่ายาก เราทำให้มันย่อยง่าย เข้าใจง่าย ไม่ยุ่งยาก ธนาคารกลางพูดออกมาแบบนี้ ประโยคแบบนี้ส่งสัญญาณอะไร คอร์สนี้ช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์ด้วยตัวเองเพียง ห้า นาที ก็รู้เรื่องเข้าใจ แล้วนำไปต่อยอดวางแผนเทรดในสไตล์ของคุณต่อได้เลย รับรองว่าคอร์สนี้จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายการลงทุนที่คุณวางเอาไว้แน่นอนค่ะ และถ้าใครนะคะเรียนแล้วติดปัญหานะคะ สามารถ inbox หาเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือใน Skilllane ค่ะ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ และแน่นอนว่าคอร์สนี้ค่ะ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ
ForexWar.